สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเอียงโรซ่เอร์นะคะปัจจุบันนี้ก็อายุ62ปีแล้วค่ะว่าบางครั้งน่ยก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ2ปีที่แล้วเดินเดินเดิน,ดนจะไปซื้อกับซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้มันปวดชี้ขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบนัจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บวันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยะคะ่ะเดินขย eng ขย e n ขย e n ไปดีบุนผงเนี่ยดีมากเลยอะคะ่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่สซองที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอง,งอน,นิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ามารถถทราบคือเหยียดตรงไม่ได้วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ําหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มากก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆพ่นะว่า หากว่าท่านอ่ะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ4-5เดือนแล้วอาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็นมันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลผมมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆ